ฮักสาวมสี่ คนดีขยันไป เรียน น้องออกจากเฮียน ไปเรียนแต่เช้า อายมองที่ไร ถึกใจไอ้ดีน้องสาว อายอยากสิเว้า กับเจ้าเดสักครั้ง อายได้ให้เงิน วันละไม่กี่ตัง เพื่อผูกมัดใจ นางให้อายได้สมหวัง เมื่อใดบ่เห็นหน้า มันเป็นภาวะภาวะ อายอยากมีตัง หลายๆให้น้องไปเรียน ชายเอ๋ยคิดฮอดนางหลาย อยากจะจับบาย แขนเจ้าเด้น้องคราน คือสิสมใจอาย หายตื่นจากภวังค์ อยากกอดเธอจัง คงเป็นเพียงฝันละนาง เอาสาวมอสี่ คนดีอายคะนึงหา เมื่อใดบ่เห็นหน้า มันกินข้าวบ่ลง เมื่อใดได้เห็นหน้า อายขอบอกตามตรง คืออายตกลง จะให้แม่มาขอ คืออายตกลง จะให้แม่มาขอ